โอ้โห หนักเลยทีนี้ สวัสดีครับช่าง
สวัสดีครับ
คือพอดีว่ารถผมมีปัญหาหน่อยฮะ แล้วตอนนี้ผมต้องมาทำงานด่วนด้วย
พอดีตอนนี้ผมติดลูกค้าอื่นด้วย
ฮะหนึ่งชั่วโมงเลยเหรอครับ
รอได้ไหม
อย่างนี้ผมไปทำงานไม่ทันแน่ๆเลย
งั้นทิ้งรถไว้เดี๋ยวผมจะไปดูให้นะครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ โอ้ยทำไงดีเนี่ย โอ้ย
เอ้าคุณรถเสียเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วก็ผมมีงานด่วนด้วยสิ กว่าจะรอช่างมาก็อีกหนึ่งชั่วโมง
เอองั้นคุณไปแถวไหนอ่ะ
ผมจะไปที่บริษัทสว่างอะครับ
เอ้าทางเดียวกันเลยงั้นไปด้วยกันไหมคะ
เออมันจะดีเหรอครับ
เอาเถอะน่า ขึ้นรถเถอะไป
อ่ะ งั้นรบกวนหน่อยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ยินดีค่ะช่วยๆกันค่ะ
เอ่อโทษนะคะ มานั่งรอสัมภาษณ์หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ เอ่อเราชื่อเจนนี่นะคะ
ชื่อเจค่ะ
อืม ว่าแต่มีแค่เราสองคนเหรอคะที่มาสัมภาษณ์
อืมคิดว่าน่าจะใช่นะคะ
อืม แล้วขอถามหน่อยได้ไหมคะว่าเจได้คะแนนเท่าไหร่เหรอคะ
อืมได้ไม่เยอะค่ะได้แค่แปดร้อย
อ๋อ ชิ หนึ่งนี่ได้คะแนนเท่าฉันเลย ฉันต้องทำอะไรสักอย่างละ เออเจนนี่ขอตัวไปซื้อกาแฟก่อนนะคะ
ได้ค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ เออเจนนี่ซื้อกาแฟมาฝากค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะไม่เห็นจะต้องลำบากเลยเลย
เออไม่ลำบากเลยค่ะ <laughs> เอ่อเจนนี่ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ แกไม่รอดแน่
นี่คุณทำอะไรของคุณอะ เทน้ำคนอื่นทิ้งทำไม
ที่นี่มันบริษัทของผม ผมจะทำอะไรก็ได้
แหม ดื่มหมดซะขนาดเนี้ย คงขี้แตกกลับบ้านไปแล้วมั้ง สวัสดีค่ะบอส
สวัสดีครับ นั่งรอสักครู่นะครับ
อ่ะบอสคะ เวลาผ่านไปตั้งสิบห้านาทีแล้ว เริ่มได้แล้วมั้งคะ อีกคนคงไม่มาแล้ว
ยังไม่ถึงเวลาเลยนะครับ รอสักครู่ก่อนนะครับ
ค่ะ ผ่านมาตั้งสิบห้านาทีละ ไม่เริ่มสัมภาษณ์อีก
ขอโทษค่ะ ขอโทษที่มาช้านะคะ เอ้า นี่คุณ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ เชิญครับ เราจะเริ่มสัมภาษณ์กันแล้ว
เอ้า มาได้ไงเนี่ย ไม่ใช่ว่าปวดท้องกลับบ้านไปแล้วเหรอ
โอเค งั้นเรามาเริ่มสัมภาษณ์กันเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ได้เหมือนกันค่ะ
เล่นกีฬาค่ะ
ก็เรียบร้อยครับ งั้นเดี๋ยวเชิญคุณสองคนเนี่ยข้างนอกสักครู่นะครับ
ค่ะบอส ขอบคุณค่ะ
ดีใจที่ได้ร่วมงานด้วยนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
บอสคะ เป็นไปได้ยังไงคะ นางเนี่ยมาก็สาย แต่งตัวก็ธรรมดา หน้าตาก็เฉยเฉย ฉันอะมาก่อนเวลา และฉันต้องมานั่งรอนางนี่สิบห้านาที ทำไมถึงไม่เป็นฉันที่ผ่านคะบอส ให้มันผ่านได้ยังไงคะ
คุณอยากรู้เหตุผลที่ผมไม่เลือกคุณเหรอ ผมรู้นะว่าคุณอะทำอะไรมา
ทีนี้แหละ งานเนี้ยต้องเป็นของฉัน
ผมอะ คงไม่เอาคนแบบนี้มาร่วมงานด้วยหรอก
อ๋อ แบบนี้สินะ คุณถึงได้เทน้ำฉันทิ้ง ขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอโทษด้วยที่ไวๆใส่คุณ ขอบคุณที่ให้ร่วมงานด้วยนะคะ
งั้นเอาว่าเราเจอกันพรุ่งนี้นะครับ
ค่ะ
อ๋อ ส่วนคุณเนี่ย จะไม่ไปทำแบบนี้กับใครอีกนะ